เร็วเดิน ห้ามจับห้ามจับ มาจับมาจับไปยางยาง ผู้จัดการเดินตรวจงาน ตรวจต้นยางไว้ออกดีบ่ ถ่ายวิดีโอเด้อเร็ว
อืมอืมผู้จัดการ
เร็วไปตรวจเบิ่งต้นยาง ผู้จัดการตรวจเบิ่งน้ำยางวิเป็นยังไงเบิ่งวิมันเป็นยังไง ผ่านบ่ เออ
ผู้จัดการ
เด้
ผู้จัดการ
หัวหน้าใหญ่เบิ่งวิ ย่อยดีบ่ เออย่อยดีอยู่ย่อยน้อยดีอยู่
ผู้จัดการ
เออไปไปไปตรวจงานป้าป่าวิเฮ็ดดีบ่โอ้ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง ตกซกตกซกมาทางนี้
แกนโมง
ยานหยังยานลมบ่
ย่านหยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้องเขีย โอ้
เฮ็ดงานแล้วค่ะบ่ อาจจะเป็นอยู่ค่ะ
บ่ไปตัดเอา มันบ่ได้ ไป ผู้จัดการ ตรวจงานวิ เฮียคือกูเลย ผู้จัดการตรวจงาน ไป
มันละ
รออีกก่อนสหาเพิ่งได้หายนึง อย่าจับอย่าจับยืน อืมนั่งเบิ้งวิเออสอบเบิ้งตรวจงานตรวจงาน ไปไปข้างบน เดินตามเดินตาม
ตามนะ
โอ้โอ้ล้มหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดอยู่ห่างกันอย่าไป ได้ดูงานวิดูต้นยางไม่ย่อยไป น้ำยางย่อยไป พอละพอละพอละยางที่ อืมอืม อืม เมื่อนี้บักล่ามาดู ยาง ออกดีไหม บักล่าคาเคีย <laughs> ไปไปไป อย่าจับอย่าจับ ไป ไปค่อยๆเดินไป คอยเดินปะ เร็วตรวจงานเร็วผู้จัดการอย่าหลกหน้า อย่าหลก ไปยังป้าป๋าไปแล้วปะ อย่าหลกหน้านะไปยังนะป้าป๋าไป อืมเก็บมักยางไปยังเก็บไปขายบ่ มักยางเลยนะไปเอาทิ้งเอาทิ้ง เสียไปไหนเอาไปปลูกบ่ ไปยังนำป้าป๋าไป ไปกัด ไปกัดครับ ไปกัดบังแม่นี่ จ้ะ ไปลูก
อ่าฮะ